สวัสดีค่ะ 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 วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะกับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้ค่ะตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีนั่นเองค่ะ เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะพาทุกท่านมาตรีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพามาตรรับชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ สองจุดสอง Max Force กับรุ่น สี่ ประตู Hi-Lander สองจุดสอง เกรด M สีขาวมุกตัวท็อปสุดเลยนะคะ คันนี้กับ สองจุดสอง Max Force ตัวใหม่ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ ตัวรุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสีสีค่ะ มีสีขาวมุกราคานี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นสีเมทัลลิกอย่างเช่นสีดำสีเทาเอลบลูสนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินราคาก็จะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะสำหรับ detail รายละเอียดคันนี้ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวปีใหม่พาท่านไปรับชมรายละเอียดใกล้ๆพร้อมๆกันสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามให้ปีใหม่ตัวเรียบร้อยแล้วไปรับชมกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ อ่ากับคันนี้ค่ะ มีลูกค้าหลายท่านคอมเมนต์เข้ามานะคะอยากให้จะอยากให้รีวิวตัวท็อปบ้างนะคะ กับเกรด M หรือว่าตัว แซด พี วันนี้มีเกรด M เข้ามาพอดีนะคะ กับสีขาวมุกคันนี้เลยนะ คันนี้เป็น สองจุดสอง Max Force ตัวใหม่กับสีขาวมุก ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสี่สี จะมีสีขาวมุกค่ะ สีดำสีบรอนซ์เงินแล้วก็สี เทาเอลบลูสใหม่นั่นเองค่ะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ กับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นด้วยนะ ตัวนี้ก่อนอื่นนะคะตอนเรามารับชมในส่วนของ detail รายละเอียดรอบๆกันก่อนค่ะ ตัวนี้ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ มองเห็นแบบนี้ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะอ่า super daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำนะคะ อยู่ภายในหลอดเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของ super daylight ตรงนี้นะคะทำหน้าที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เกรด M เนาะตัวท็อปสุดนะคะกันชนหน้านะคะ ดีไซน์ใหม่ air curtain ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทาน ช่วยให้รถวิ่งได้ลู่ลม แล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะคะกระจังหน้านะคะ three dimension นะมีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่สามเฉดสีด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเฉดสีที่เป็นสีดำด้านนะคะอ่าตกแต่งลากยาวตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเลยนะ มาพร้อมกับโลโก้อีซูโครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างเป็นช่องระบายอากาศดีไซน์ใหม่ มีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้เกรด M นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ตรงรอบคัน แปด จุดมาให้แล้วนะคะ สังเกตเห็นเป็นจุดๆ อันนี้คือเป็นเซ็นเซอร์นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ หลัง สี่ นั่นเองนะคะอ่า เห็นไหมมองภาพรวมแล้วด้านหน้า สวยงามมากนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถมาใหม่นะ ยังไม่ได้ wrap สติกเกอร์ฝากระโปรงออกนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้ <laughs> ก็เลยแบบ เอ่อเนียนๆกันไปเลยนะคะ กับในส่วนของ wrap สติกเกอร์ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของสีรถนะเพราะสีขาวเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เกรด M นะคะ เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ สี two-tone ขอบ สิบแปด นะอ่าตัวนี้มีทั้งหมดอยู่ หก ก้านด้วยกันดีไซน์มีลักษณะเป็นตัว V นะคะ เป็นตัว V นะ ใช่ไหมคะ ตัว V มีทั้งหมดอยู่หกก้าน ตัวนี้รัดด้วยยาง Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ในส่วนของช่วงล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นคอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้น มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะโลโก้ Hi-Lander อยู่ด้านข้างซ้ายขวาเป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเกรด M นะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกป้องกันรังสี ยู วี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกจะเป็นแบบ built-in มาภายในก้านเลยสำหรับตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นแบบ two-tone ค่ะ ด้านบนสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเอ่อเป็นหลอด แอล อี ดี มาแล้วนะคะ มือจับรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกุญแจ Isuzu Genius Entry หรือกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะคะอืมตัวนี้ก็จะมีระบบสตาร์ทภายนอกห้องโดยสารด้วยนะคะ กดล็อกก่อน แล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้ อืมรถก็จะทำการสตาร์ทภายนอกห้องโดยสารแบบนี้นั่นเองนะคะเออแต่ถ้าต้องการกด ปลดล็อกเครื่องยนต์ก็จะดับ ให้อัตโนมัติเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ใช้งานจากการกดที่กุญแจก็ได้นะคะ หรือแค่พกกุญแจติดตัวยืนด้านประตูคนขับนะคะ กดปุ่มสีดำอันนี้ก็จะเป็นการล็อกนะคะ กดอีกครั้งหนึ่งอันนี้จะเป็นการปลดล็อกนั่นเองโอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันก่อนนะคะ เราค่อยไปดูภายในภายในอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้บันไดข้างนะคะเป็นจะเป็นสี two-tone นะจะเป็นสีดำนะคะ กับสีอ่าอลูมิเนียมอลลอยประมาณนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็น feel ประมาณนี้แชสซีขนาดใหญ่นะคะ ดีไซน์นะคะ สอดประกบกันสามท่อนนะอ่าข้อดีของการสอดประกบกันสามท่อนคือรองรับน้ำหนักได้แตกต่างกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะแชสซีก็จะรองรับน้ำหนักในเรื่องของห้องเครื่อง ในส่วนของห้องโดยสารก็จะรองรับน้ำหนักในเรื่องของการบรรทุกห้องโดยสารนะคะ ในส่วนของท่อนที่สามด้านหลังสุดนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนัก นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะใช้งานแตกต่างกันไปในส่วนของแชสซีที่ดีไซน์ออกแบบมามีลักษณะสอดประกบกันสามท่อนนะคะ ไปดูในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นแหนบเหนือเพลานะคะ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่สามแผ่นด้วยกันนะ แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่นะคะตัวรุ่นนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้ในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ยังเป็นล้อเหล็กอยู่นะคะทุกคนไฟท้ายนะคะ แอล อี ดี นะคะ Triple Armor แอล อี ดี สามเส้น เป็น แอล อี ดี นะคะ เวลาเปิดแสงไฟจะส่องสว่างพร้อมๆกันสามดวงนะคะ ให้ความส่องสว่าง ชัดเจนสวยงามให้รถที่ขับตามหลังเรามามองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานสวยงามด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็สำหรับไฟเบรกนะคะ เวลาเราเหยียบเบรกแสงไฟดวงด้านบนจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่สาม เนาะอืม ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์แสดงว่ารุ่นนี้คือเกรด M นะคะ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดจะมีโลโก้สติกเกอร์เพิ่มเติมมา สองจุดสอง Max Force แบบนี้นะคะ แสดงว่าตัวนี้คือ สองจุดสอง Max Force นั่นเองนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in แล้วก็ Isuzu D-Max ด้านนี้เป็นโครเมียมมาให้แล้วตัวเรียบร้อยนะคะ กันชนท้ายนะคะ Aerodynamic Design เป็นแบบ built-in สีเดียวกับตัวรถนะคะ ดีไซน์ให้ขึ้นลงสอง step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะด้านหลังเห็นเป็นจุดๆนะคะอันนี้เป็นเซ็นเซอร์ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังสี่หน้าสี่รวมกันเป็นแปดจุดนั่นเอง ภาพรวมแล้วสำหรับสี่ประตู Hi-Lander สองจุดสอง M Max Force ตัวใหม่สีขาวมุกเป็นไงบ้างคะ สวยงามมากๆเลยราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปตรวจรับชมด้านในนิดหนึ่งตอนนี้ปีใหม่พกกุญแจนะคะ Isuzu Genius Entry ติดตัวแล้วนะคะปลดล็อกนิดนึงอ่ะปลดล็อกอยู่แล้ว <laughs> โอเคนะคะ เปิดมาดูด้านในนะ ดูในส่วนของอ่าดีไซน์ของเบาะก่อนนะคะ ตัวนี้เบาะนะเป็นเบาะหนังนะคะ กึ่งหนังแท้ด้านที่สัมผัสกับเราจะเป็นหนังแท้นะคะ ดีไซน์มาใหม่นะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax แต่จะไม่มีสัญลักษณ์ Coolmax ติดนะ แต่ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่นะคะ จะมีลักษณะเป็นช่องระบายอากาศเป็นรูนะคะ เป็น ก็คือเบาะนี้จะไม่อมความร้อนนะคะ จะสามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นเนาะตัวนี้จะมีการเดินด้ายดีไซน์ที่เป็นด้ายสีเทานะคะเอ่อบวกกับในส่วนของโทนสีภายในห้องโดยสารที่เป็นโทนสีดำทำให้แลดูแบบภูมิฐาน น่านั่งน่าสัมผัสมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ Hi-Lander นะคะ ตัวนี้นะคะเกรด M จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่หกลูกด้วยกัน ก็คือด้านหน้าซ้ายขวาหนึ่ง สองนะคะ ม่านซ้ายม่านขวาสาม สี่นะคะ แล้วอยู่ที่ข้างเบาะ ห้า หกนั่นเองมีทั้งหมดอยู่หกจุดนะตัวนี้ปีกข้างสองข้างดีไซน์ของเบาะนะคะจะมีขนาดใหญ่เวลานั่งจะรับกับสรีระของตัวเราค่ะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยตัวนี้นะคะด้านคนขับปรับ นั่งนะคะได้แปดทิศทางนะคะขึ้นลงหน้าขวาพักเข่า ประมาณนี้นะคะแปดทิศทาง ในส่วนของแผงประตูค่ะตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยลวดลายของมิมูระดีไซน์ที่พักแขนเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังเดินด้วยด้ายสีเทานะคะปุ่มควบคุมต่างๆตกแต่งด้วยดำเงาและ piano black ให้อารมณ์ของความหรูหราและลงตัวมากยิ่งขึ้นไปดูด้านในนิดนึงขออนุญาตขึ้นนะคะ อืม ตัวนี้นะคะสำหรับภายในนะคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นหุ้มหนังมีการเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ นี่ก็จะตกแต่งด้วยดำเงานะคะ piano black ให้อารมณ์ของความหรูหรานะ ตัวนี้แอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา ดีไซน์เหมือนเปียโนนะคะ มีลักษณะของการกดลง กดลง กดลง กดลงหรือดันขึ้นนะคะอืมหน้าจอ touch screen ขนาดแปด เก้า นิ้วนะคะตัวรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วตัวเรียบร้อย กุญแจ Push Start เอ๊ะเปิดมาพาทุกท่านดูในส่วนของหน้าจอนิดนึงนะคะปิดประตูระดับน้ำมันเครื่องต่ำนะอืม ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้วทำงานลิงก์กันกับในส่วนของหน้าจอมีเดียของ อีซูซุ ด้วยนะคะ ตัวนี้อย่างเช่นเราเล่นเรดิโออยู่คลื่นที่ หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ปรับมาด้านนี้นิดนึง นี่ไงนะคะ ก็จะลิงก์กันประมาณนี้นะ ตัวนี้เล่นวิทยุอยู่ตัวนี้ก็จะแสดงว่าเออเราเล่นวิทยุอยู่คลื่นที่ หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งศูนย์ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ อืมถัดมาค่ะมาดูในส่วนของตรงนี้กันต่อนะคะ หน้าจอไปแล้วระบบแอร์ไปแล้วนะ มาดูในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สองจุดสอง Max Force ตัวใหม่ล่าสุดเป็น แปด สปีดมาให้แล้วตัวเรียบร้อยนะคะอ่า เกียร์หัวเกียร์นะคะ มีการตกแต่งด้วยดำเงานะคะ บอกตำแหน่งเกียร์ได้อย่างชัดเจนเนาะด้านนี้นะคะเป็นปุ่มควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันต้องลาดชันที่ สี่สิบห้า องศา ใช้ความเร็ว ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า นะคะ กดปุ่มนี้ไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ ระบบจะทำการควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะคะ ลงจากเขาให้เนาะลองไปใช้งานดูอีกที แต่ถ้าไม่มั่นใจก็มั่นใจตัวเองมากกว่าก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ถัดมานะคะ นี่จะเป็นปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์จุดอับสัญญาณนะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นช่องเสียบนะคะ ยู เอส บี Type C นะคะ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อ ถ้าเราเสียบเข้ากับจุดโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะคะ ก็จะสามารถลิงก์กันเข้ากับ หน้าจอตรงนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบมีสายนะคะ แต่ถ้าต้องการเชื่อมต่อแบบไร้สายก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นเองนะคะอ่าถัดมาด้านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังมาให้แล้วตัวเรียบร้อยนะคะ ด้านซ้ายมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาเป็น cruise control นะ เพิ่มเสียง ลดเสียงนะคะ ขยับคลื่นวิทยุกดค้างไว้ ปั๊บ กดค้างไว้ปั๊บ ประมาณนี้นั่นเอง สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะคะ กดรับสายวางสายโทรศัพท์มือถือเอาเบาเสียงก่อนนะคะ ด้านขวาเป็น Cruise Control ต้องการตั้งความเร็วก็กดตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดเซตลบค้างไว้ ความเร็วถ้าเราขับอยู่ที่ แปดสิบ ก็จะล็อกอยู่ที่ แปดสิบ นะคะ โดยสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะ เมื่อเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเราก็ ปล่อยเท้าออกจาก คันเร่งนะคะรถก็ทำการขับเคลื่อนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราต้องการเพิ่มความเร็วก็กดที่ paddle shift ได้อันนี้คือลดความเร็วนะคะด้านขวาก็จะเป็นแบบเพิ่มความเร็วอะไรอย่างนี้นะคะเออขับได้สปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับเกรด M ก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส อยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการจับสัญญาณด้วยเรดาร์กล้องคู่หน้านะคะจับสัญญาณได้กว้างขึ้นแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบช่วยเบรกกระทันหันเมื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้านะคะระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถขับ สวนทางด้านขวานะคะระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนนู่นนี่นั่นนะคะเยอะอยู่นะคะตัวนี้มีในเกรด M เนาะสำหรับระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส มาดูด้านนี้นิดนึงนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะดับเครื่องก่อนนะด้านนี้นะคะตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดระบบ Engine Start Stop System นะคะปุ่มดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัติซึ่งระบบนี้จะทำงานอยู่แล้วนะคะเมื่อเราใช้งานอยู่เนี่ยตัวนี้ทำงานอยู่แล้วเนาะถ้าเราขับไปอ่ะ ติดไฟแดงอย่างเงี้ยรถจะดับให้เราอัตโนมัติและติดให้เราโดยอัตโนมัติ บางคนตกใจอะไรอย่างนี้นะคะเป็นระบบตัดกำลังเครื่องยนต์นะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะอันนี้จะเป็นปุ่ม Regeneration เป็นปุ่ม Regen สำหรับตัวเครื่องยนต์ยูโรห้านะคะซึ่งโดยปกติจะไม่ได้กดหรอกนะเพราะว่าตัวนี้เครื่องยนต์จะทำการ regen ให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามีไฟโชว์บนหน้าจอเข็มเรือนไมล์นะคะ กระพริบหนึ่งครั้งเป็นไฟแจ้งเตือนกระพริบสามครั้งให้เราทำการ regeneration นะเมื่อ เขากระพริบสามครั้งแล้วให้เราทำการ regen แล้วก็จอดบนพื้นที่โล่งนะคะไม่ใกล้วัตถุติดไฟง่ายอย่างเช่นหญ้าแห้งหรือกระดาษเพราะว่าเวลาทำการ regen เนี่ยมันอาจจะมีประจุไฟได้เนาะอาจจะไปทำให้เกิดการลุกไหม้ได้นะคะรอบเครื่องยนต์จะขึ้นสูงนิดนึงเนาะไม่ต้องตกใจนะคะให้ทำการ regen ด้วยตัวเอง แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่ทำการ regen ด้วยตัวเองได้ไหมได้นะคะ หลังจากนั้นไฟเครื่องจะโชว์นะคะให้ลูกค้าเอารถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการ สุดท้ายก็ให้พี่ช่างช่วยดูแลให้นะคะอืมโอเคแต่โดยปกติไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะคะสำหรับปุ่มนี้นะอืมเพราะว่าระบบตัวรถจะทำการ regen ให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะถัดมาเป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะอืมอันนี้เป็นปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับนะคะขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ศูนย์มีการบรรทุกประมาณสามร้อยโลปรับมาที่หนึ่ง หกร้อยอยู่ที่สองหรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสามก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งดูตามลักษณะการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านนะคะว่ามีการบรรทุกมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงเนาะโอเคนะคะเปิดฝากระโปรงแล้วนะเดี๋ยวพาทุกท่านนะคะไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์ตัวใหม่ของเรานิดนึงนะคะหน้าตาของเขาเป็นยังไงเอ่ยนะสำหรับ สองจุดสอง Max Force นะคะ ตอนนี้สำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force ตัวใหม่นะคะ สี่ ประตู Hi-Lander สองจุดสอง เกรด M ตัวนี้นะคะสำหรับฝาครอบเป็นฝาครอบใหม่หมดเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะทำงานที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบไฟฟ้ามาให้แล้วตัวเรียบร้อยนะคะอ่านะตัวนี้นะแรงมาก เร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นครอบ ดี พี ดี ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ยูโรห้าที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะคะ เพื่อลดคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่อากาศได้มากถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการลด พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นมาตรฐานที่ทางกฎหมายเขากำหนดว่าเครื่องยนต์ยุคใหม่นะคะ จะต้องมีมาตรฐานจะต้องได้รับมาตรฐานยูโรห้าก่อนออกจากโรงงานนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์นะคะ พวกเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ของ Isuzu นะคะ เขาก็จะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ มาดูรหัสรถนิดนึงนะคะ ตัวนี้ตัวใหม่นะ เครื่องยนต์ใหม่ก็จะเป็น ที เอฟ อาร์ สี่หนึ่ง เจ ซี เอ เอส เอ็ม อันนี้ก็คือเป็นเกรด M นะคะอืมเป็นรหัสใหม่นะคะ ทุกคนเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นั่นเองเนาะตัวนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่เท่าไหร่มาดูที่ใบ Eco Stick นะคะ ตัวนี้สำหรับคันนี้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันสภาวะมวลรวมโดยทั่วไปจะอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครั้งนั้นครั้งนี้จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านอีกทีหนึ่งว่า ขับขี่ยังไงจอดช่องรอบเดินเบาบ่อยไหมขับความเร็วเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะอ่าโอเค แต่ถ้าสภาวะมวลรวมก็จะอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์อยู่ด้านล่างตัวลงนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ พี ดับเบิลยู อี เอ็ม เอ ไอ หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขสนใจ inbox สอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้ค่ะ ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยสัญญาอนุมัตินะตรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือทักเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้ค่ะ อืม บัตรหัวหกหัวศูนย์ซื้อได้ไหม โทรเข้ามาปรึกษากันก่อนนะคะ ติดเครดิตแบ็คลิสต์ได้ไหมอ่ะปรึกษากันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่สารรับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมค่ะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้เซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าทีหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะ